เบนเบนชาแนล
ภูมิใจเสนอ
อาหารทานเล่น เกี๊ยวทอด
เกี๊ยวทอดนะครับ ไส้กรอกแดงในตำนานนะครับ แล้วก็เขียงนะครับ เทไส้กรอกลงใส่จานนะครับ จากนั้นก็แกะพลาสติกนะครับ ที่ห่อหุ้มไส้กรอกนะครับ แกะออกให้หมดเลยนะครับ บ่ต้องให้มันค้างนะครับ
เบนเบนชาแนล
อันดับแรกนะครับ ผมจะผ่าครึ่งไส้กรอกก่อนนะครับ แล้วผมก็จะหั่นออกเป็นชิ้นๆ นะครับ อันหนึ่งผมจะผ่าท่อนให้ได้ประมาณสัก 4-5 ชิ้นนะครับ ให้มันได้ขนาดตี้พอประมาณนะครับ บ่เล็กมาก บ่ใหญ่มากจนเกินไปนะครับ กิ๋นแล้วมันจะได้
อรรถรส
ไม่เล็กมาก ไม่ใหญ่มาก
เบนเบนชาแนล
ผมก็ได้หั่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไส้กรอกนะครับ จากนั้นผมจะเตรียมเกี๊ยวห่อนะครับ สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ เตเกี๊ยวนะครับ ออกจากถุง วางลงบนจานเลยนะครับ เอาน้ำใส่ถ้วยเหียเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่เราจะจิ้มเกี๊ยวให้มันติดกันนะครับ บ่หื้อมันสยายออกนะครับ เอาไส้กรอกที่เราหั่นเป็นท่อนๆ นะครับ วางบนเกี๊ยวนะครับ แล้วก็พับขวานะครับ พับซ้ายนะครับ เอาน้ำแตะนิดๆ ครับผม ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าเกี๊ยวจะหมดนะครับ หน้าตาดีบ่ดีก็ผ่อจากการห่อนะครับ
เบนเบนชาแนล
ทำเกี๊ยวในครั้งนี้บอกได้เลยนะครับ ผมใช้เวลาอยู่ประมาณ 10 ถึง 15 นาทีนะครับ นานๆ นะครับ เฉพาะห่อเกี๊ยวเลยนะครับ
เบนเบนชาแนล
บ่ได้ทำหมดทั้งถุงนะครับ ทำแค่ครึ่งถุงนะครับ ห่อเกี๊ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ งามก่อครับ จากนั้นก็เตรียมไฟนะครับ เตรียมกระทะนะครับ
โอ้ยเหี้ย
ผมบ่แน่ใจว่าทุกคนได้ยินเสียงเหมือนผมก่อนะครับ เทน้ำมันลงไปนะครับ รอจนน้ำมันเดือดนะครับ เราถึงจะเอาเกี๊ยวลงทอดนะครับ เช็คน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะครับ เตรียมเอาเกี๊ยวลงทอดได้เลยนะครับ แรกๆก็ใส่สัก 6-7 ชิ้นไปก่อนนะครับ พอประมาณก่อนนะครับ ลองกะไปก่อนนะครับ
เบนเบนชาแนล
ห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดนะครับ เกี๊ยวจะไหม้นะครับ จากนั้นก็กลับด้านนะครับ ทอดต่อไปอีกประมาณ 4-6 นาทีนะครับ ระยะเวลาการทอดก็กะๆเอานะครับ เช็คดูอีกรอบหนึ่งนะครับ
เบนเบนชาแนล
สักกำหนึ่งผมก็จะตักเกี๊ยวขึ้นมาพักไว้ตีกระชอนนะครับ เพื่อให้มันสะเด็ดน้ำมันนะครับ เริ่มทอดรอบสองนะครับ เอาเกี๊ยวลงไปทั้งหมดเลยนะครับ
เบนเบนชาแนล เบนเบนชาแนล เบนเบนชาแนล
ไส้กรอกแดงเหลือนะครับ ผมก็เลยเอามาทอดกินเล่นนะครับ ระหว่างรอไส้กรอกแดงที่ทอดอยู่นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูต้นไม้ที่ผมปลูกไว้นะครับ
เบนเบนชาแนล
ไส้กรอกแดงน่าจะสุกได้ที่แล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะตักเกี๊ยวทอดนะครับ ลงใส่จานนะครับ
เบนเบนชาแนล
ได้เวลาตักไส้กรอกที่เราเอาทอดทิ้งไว้นะครับ เกี๊ยวทอดฝีมือผมก็เป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เบนเบนชาแนล